แล้วพออาจารย์เบียร์เข้าไปวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้เนี่ย มันก็เลยทำให้ทนายอนันตชัยเกิดความไม่พอใจขึ้นมา แล้วก็พยายามจะมองว่า คนตื่นธรรมสอนผิดพระไตรปิฎกและก็ขู่ถึงขั้นว่าจะฟ้องจะดำเนินการนะครับถ้าหากว่ามันผิด ในพระไตรปิฎกจริงๆถ้าอย่างนั้นก็ต้องฟ้องทั้งหมดแหละครับ ทีนี้อนันทนายอนันตชัยก็พยายามขู่ ใช้ใช้คำพูดในเชิงข่มขู่ว่า เอ่อถ้าอะไรถ้ามันผิดตรงไหนอะไรจะตรวจสอบและก็จะดำเนินการนะครับทางกฎหมายอะไรทำนองนี้นะครับ ผมจะบอกให้อาณาทนายอนันตชัยทราบก่อนนะเรื่องแรกเลยคือ พุทธศาสนาของเราเนี่ย ถูกตีความไปหลายรูปแบบ พระไตรปิฎกเองก็ถูกตีความไปหลายรูปแบบหลายนิกายหลายความเชื่อ แล้วแต่การปรับเข้ากับวัฒนธรรมของประเทศนั้นๆที่นำพระพุทธศาสนาไปเผยแพร่ เพราะฉะนั้นเนี่ย หลักของพระไตรปิฎกเองก็ยังไม่นิ่งก็ยังไม่ได้สรุปกันทั้งหมด เพราะเราจะสังเกตว่าหลายๆชาติ ที่เอาไปตีความก็ต่างกันอายกตัวอย่างสำคัญเลยคือเรื่องของทิเบตหรือนิกายมหายานเถรวาท ซึ่ง ก็มีความตีความแตกต่างกันอีก แต่เพียงแค่ว่าซอฟกันก็คือพยายามอยู่ด้วยความสงบสมัยพระพุทธกาลเองเนี่ย พระพุทธองค์ไม่ได้เป็นผู้ที่กำหนดพระไตรปิฎกแต่พระที่มาทีหลังเป็นคนกำหนดพระไตรปิฎกและเขียนพระไตรปิฎกมาแม้กระทั่งพระในสมัยนั้นก็มีการแตกแยกนิกายออกไป ตีความออกไปใครไม่เห็นด้วยกับส่วนรวมเขาก็แตกนิกายออกไปแต่เอาหลักของพระพุทธองค์มา มาเป็นหลักในการในการสอนหรือในการที่เป็นนิกายของตัวเอง ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยถ้าเรามีความรู้ทางด้าน ทางด้านการวิเคราะห์หรือทางด้านสังคมของพุทธ ที่ผ่านมาเราจะเห็นว่ามันมีความเชื่อแตกต่างไปตามเจ้าลัทธิที่นำนิกายไปเสนอ มีความสนุกสนานในความทุกข์ของคนอื่น กลายเป็นอะไรอ่ะ วันนี้มหาอุเทนได้ทำประโยชน์อะไร นอกจากการตอบโต้ของอาจารย์เบียร์เพื่อเอาชนะค้าคานทนายทนายอนันตชัยได้อะไรจากตรงนี้ได้ความไม่พอใจของตัวเองที่เขาไปขัดขวางเรื่องสวดมนต์ข้ามปี ก็เลยเกิดความไม่พอใจก็เลยเกิดมาฟาดงวงฟาดงาอย่างนั้น สติคุณต้องมีก่อนคุณเป็นชาวพุทธอ่ะคุณต้องรักษาสติของคุณก่อน พิจารณาก่อน อาการก็ออกมหาอุเทนีช่วงหลังยิ่งไปกันใหญ่เลยอาการออกเลยจากเสียงเนิบเนิบนับนับเริ่มพูดเร็วขึ้นเริ่มรู้สึกคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้จากความโกรธและให้ไปฟ้อง พระต้องมีความกรุณาขนาดพระพุทธองค์เนี่ย ใครก็แล้วแต่ไปด่าไปว่าพระองค์ พระองค์บอกยังไงรู้ไหม ก็พระองค์ไม่รับไง ไม่รับสิ่งนั้น พระองค์ก็ไม่เดือดร้อน แต่วันนี้เนี่ยมหาอุเทนรับนะ รับเอาตรงนั้นจะฟ้องฆราวาส จะฟ้องฆราวาสแล้วให้ทนายอนันต์ชัยไปดูซิว่ามันผิดพรบคอมตรงไหน นี่คือถึงขั้นผิดพรบคอมเลยนะ แทนที่ตัวเองจะเฮ้ยฆราวาส ไม่เป็นไรก็เหมือนพระพุทธองค์แหละมีคนไปกล่าวหาว่าพระองค์ไปหลอกลวงคนนู้นไปหลอกลวงคนนี้ทำให้ผู้ชายไปบวชแล้วทำให้เกิดความยากลำบากต่างๆนานาอะไรทำนองเนี้ยพระองค์ก็บอกว่าสิ่งนั้นพระองค์ไม่รับ คนที่จะบวชก็บวช คนที่ไม่บวชก็แล้วแต่ แต่คุณควรสำนึกว่าสิ่งที่พระพุทธองค์สอนคืออะไรคือทำความดี พระที่ไปบวชก็ช่วยกันเผยแพร่ศาสนาเพราะพระองค์ต้องการให้ทุกคนไปช่วยกันเผยแพร่ศาสนาไปเตือนชาวโลกว่าเฮ้ยคุณต้องมีสติคุณต้องทำคุณงามความดีนะคุณไม่ต้องไปบูชาใครคุณไม่ต้องไปหาสิ่งอัศจรรย์จากไหนอยู่ที่ตัวคุณเอง ผมคิดว่า ตัวผม ผมคิดว่าผมเข้าใจในหลักของพระพุทธองค์นะคือผมเอาหลักแค่เนี้ย เอากรอบแค่เนี้ยเพราะผมเป็นฆราวาสไงผมยังมีกิเลสไง ผมยังมีความต้องการทางโลกอยู่ไงแต่ผมจะใช้ความต้องการทางโลกยังไงให้มีสติ และไม่ไปเดือดร้อนใครก็แค่นี้เอง ผมคิดว่าตรงนี้มันง่ายแล้วแล้วมันเป็นเบสิกง่ายๆ คือมันก็เหมือนกับ ความรู้สึกผมอะ ฆราวาสต้องการแบบอนุบาลแต่คุณบอกว่าไม่ได้อนุบาลแกต้องเรียนชั้นปริญญาเอกเลยเอาปริญญาเอกมาสอน แค่ความเข้าใจเนี่ยแค่ความเข้าใจในการตีความในการที่จะสื่อกับใครได้สื่อกับใครไม่ได้แยกไม่ออก ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไง คือคุณต้องฉลาดกว่านี้คุณต้องมีเซนส์มากกว่านี้ ไม่ใช่มีเซนส์ตื้นๆแค่รู้ฉันรู้พระธรรมฉันรู้พระไตรปิฎกฉันอ่านพระไตรปิฎกมาหมดแต่ประยุกต์ใช้ไม่เป็นไม่มีประโยชน์เลย ก็ได้แค่รู้ แล้วฆราวาสเสพได้ไหม ฉันไม่รู้อะฆราวาสฉันไม่รู้ฉันไม่รู้ว่าคำสวดนั้นคืออะไรภาษาบาลีเป็นอะไรฉันไม่รู้ฉัน คุณช่วยแปลหลักธรรมมาให้ฉันมาให้ฉันเข้าใจได้ไหม ฉันจะปฏิบัติตัวยังไงฉันจะทำยังไง ฉันถึงจะมีความสุขในการครองความเป็นฆราวาสในสถานะฆราวาสอย่างฉันเนี่ยช่วยตอบมาหน่อยอาจารย์เบียร์เขาตอบได้ทุกคนโอโอเคเก็ตเลยใช่เลยแบบนี้ ใช่ชัด ทีนี้พอเขาสอนถูกเขาสอนแล้วคนคนใช่ คนบอกว่าอาจารย์เบียร์สอนถูกต้องใช้ชีวิตง่ายขึ้นไม่ไม่ไปหลงงมงายเหมือนก่อน ไม่ไปไม่ไปหาวัตถุมงคลไม่ไปรดน้ำมนต์อยู่กับความเป็นจริงใช้สติเป็นหลักตามพระธรรมคำสั่งสอน ทีนี้ผมก็อยากจะแย้งกลับไปยังทนายอันตชัยมหาหมี นะแล้วก็พระมหาอุเทน ในพระไตรปิฎกที่พระพุทธองค์ทรงภาคเพียรมาเนี่ยต่างๆนานาเนี่ยพระองค์เน้นอะไร คุณช่วยตอบตรงนี้เน้นอะไร เน้นพระไตรปิฎก หรือเน้นให้คนทำความดีความชอบให้มีหลักความเมตตา ให้มีจิตใจที่บริสุทธิ์เขาเน้นอะไรคุณช่วยตอบหน่อยมหาอุเทนช่วยตอบหน่อย เพราะคุณเอาเปลือกมาสอน คุณก็เลยไม่เข้าใจวิธีการสอนไง คุณก็เลยไม่เข้าใจหลักการว่ามันควรจะเริ่มยังไงมันควรจะไปยังไงคุณก็จะเอาแบบตามนกแก้วนกขุนทอง คำว่านกแก้วนกขุนทองคือไม่รู้เรื่องรู้ราวแต่ฉันท่องเก่งนะ ฉันอ่านเก่งนะ แต่ไม่เข้าใจ ตีความไม่ออกตีความผู้ที่ต้องการเข้ามาศึกษาธรรมะหรือเข้ามาเอาธรรมะไปปฏิบัติ อธิบายเขาไม่ได้ เพราะตัวเองไม่รู้ แค่หลักจิตวิทยาง่ายๆแค่นี้คุณยังไม่รู้อ่ะ ผมถึงบอกว่าเสอะไง เสอะที่จะมาบอกว่าตัวเองเป็นคนเก่งตัวเองถูกต้องตัวเองตามพระธรรมไอ ตามพระไตรปิฎกเป๊ะๆก็นกแก้วนกขุนทองไงพูดได้ทุกอย่างแต่อธิบายความไม่ได้ว่ามันคืออะไร ก็ได้แค่นั้น คือผมก็ไม่ได้มาหลงอะไรกับอาจารย์เบียร์แต่ผมฟังเขาและและพยายามอธิบายเสริมเนี่ย เพราะจริงๆเขาก็มีความคิดแบบผมในฐานะฆราวาสในฐานะคนรุ่นใหม่ อาจจะไม่ใช่คนรุ่นใหม่อย่างที่คุณแต่ว่าเราผ่านช่วงเวลาผ่านเหตุการณ์เรามองเห็นเหตุการณ์มาเยอะจนมาถึงขั้นที่ว่าเราจะทำยังไงจะแก้ไขยังไง หนึ่ง เราจะรักษาภาพลักษณ์ของพระพุทธศาสนายังไงในเมื่อพระที่เข้ามาบวชเป็นอลัชชี และพระที่เข้ามาบวช อ้างคุณวิเศษต่างๆมาลดน้ำมนต์มาทำเครื่องรางของขลังนู่นนั่นนี่เต็มไปหมด เราจะให้เขาอยู่กับอะไรอะ เราจะให้เขาอยู่กับพระธรรมหรืออยู่กับเหรียญหรืออยู่กับสิ่งปลูกสร้างล่ะ พระพุทธองค์บอกยังไงนี่ผมถามไปยังทนายอนันต์ชัยนะและมหาหมีและมหาอุเทน พระองค์สอนอะไร พระองค์ให้ยึดหลักอะไร คุณต้องตอบเรื่องนี้ให้ได้นะก่อนที่คุณจะมาแถหรือคุณจะมากล่าวหาคนนู้นคนนี้ตอบให้ได้ก่อนว่าพระองค์ให้ยึดถืออะไรพระธรรมคำสั่งสอน พระองค์ให้ยึดพระธรรมคำสั่งสอนแม้กระทั่งพระองค์ไม่ต้องไปให้ความสำคัญกับพระองค์แต่เอาพระธรรมคำสั่งสอนเป็นศาสดา อยู่ในพระไตรปิฎกไหม ก็อยู่ พอคนเขาตีความว่าเอา เอาแก่นของพระธรรมมาสอนคุณบอกว่าผิดไม่ได้ไม่ตรงกับ ไม่ตรงกับพระไตรปิฎกได้ยังไง คุณไปดูความคุณไปดูสิ่งที่อยู่ในพระไตรปิฎก แล้วคุณต้องแตกออกเป็นจุดๆและย่อยออกมาให้ได้มากที่สุดเพราะคุณศึกษาคุณต้องย่อยได้ เหมือนท่านพระพุทธทาสท่านเอามาแล้วย่อยได้เหมือนพระอาจารย์คึกฤทธิ์ท่านเอามาแล้วเราย่อยได้ แต่คนที่ย่อยไม่ได้เลย ไม่มีไหวพริบปฏิภาณในการที่จะเอามาย่อยเอามาเพื่อให้คนบริโภคได้ง่ายๆเพื่อให้คนนำใช้ได้ง่ายๆคือพระมหาอุเทน คุณจะยกพระไตรปิฎกทั้งเล่มมาบอกอย่างนั้นเหรอ เอาไหนพระไตรปิฎกมาบอกเลยเกิดความสับสนตกลงเทวดามีจริงไหมถ้าเทวดามีจริงก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ถ้าเทวดาไม่มีจริงแล้วเราจะไปยึดติดกับเทวดาทำไม เราจะไปยึดติดกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆทำไมอ่ะจะให้คนไปหลงมัวเมากับสิ่งนั้นทำไมในเมื่อหลักของพระธรรมคำสั่งสอนตามหลักศีลห้ามันก็จบแล้ว คุณต้องสอนให้คนเนี่ยมีวุฒิภาวะ มีจริยธรรมมากขึ้นมีความเข้าใจในหลักของพุทธเรามากขึ้น แล้วคนทั่วโลกเขาเอาไปใช้ ใช้ให้เป็นนะ ใช้ให้ถูกต้อง ก็เอาไปใช้ทั่วโลกอะครับใครก็ได้ไม่ว่าฝรั่งไม่ว่าใครอะสามารถเอาหลักธรรมของพระพุทธองค์ไปบอกได้เลยไปใช้ชีวิตในประจำวันได้เลย แล้วทำไมเราไม่ทำแบบนั้นนะ คุณจะอ้างฤทธาปาฏิหาริย์เหมือนที่มหาอุเทนพยายามอ้างฤทธาปาฏิหาริย์ว่ามีจริงแล้วมาเถียงกับอาจารย์เบียร์มาเถียงกับพระมหาสมบูรณ์และไอ้ที่หนำซ้ำไปมากกว่านั้น สิ่งที่ผมรู้สึก รู้สึกน่ารังเกียจ รู้สึกว่าไม่ควรจะพูดของทนายอนันตชัย คือไปกล่าวหา ว่าพระเนี่ย พระมหาสมบูรณ์หรือพระอะไรก็แล้วแต่ที่เมื่อก่อนเนี่ยต่อต้านอาจารย์เบียร์เห็นแย้งกับอาจารย์เบียร์แต่เดี๋ยวนี้พออาจารย์เบียร์เอาเอาปัจจัยไปถวายเปลี่ยนไปเลยกลายเป็นสนับสนุน กลายเป็นว่าพระไป พระไปเฉลี่ยฆราวาส การที่คุณพูดอย่างนี้มันไม่ถูกต้องนะทนายอนันตชัย ถ้าเอาหลักจริงๆนะ ถ้าคุณจะเล่นในแง่กฎหมายอ่ะคุณทำผิดพลาดแล้วนะ สิ่งที่คุณทำผิดพลาดคืออะไรครับคุณกำลังไปกล่าวหามหาสมบูรณ์ไปกล่าวหาพระที่สนับสนุนอาจารย์เบียร์ เหมือนหลวงพ่อ เอ่อเหมือนหลวงพ่อสิ้นคิด เหมือนกับพระอื่นๆพระเอ่อพระอาจารย์สมทบ พระมหาเอ่อครูบาทุย ที่เขาไปสนับสนุนอาจารย์เบียร์เพราะอะไร เพราะอาจารย์เบียร์เขาพูดในความเป็นจริง พูดให้ฆราวาสปฏิบัติคุณก็ยังไม่เข้าใจนี่ไงคือไอ้พวกนกแก้วนกขุนทองก็จะไม่เข้าใจแบบนี้ไง ทำไมพระที่ท่าน มาให้สติ กับมหาอุเทนเนี่ย คุณกลับมองว่าเขาเป็นเป็นพระที่ไปสอพอญาติไปสอพอโยมไปสอพอคนตื่นทำได้ไงผมถามหน่อย คือใช้อะไรคิด ไหนคุณลองไตร่ตรองซิว่าคุณเนี่ยเป็นพุทธจริงๆไหม คุณเข้าใจพุทธจริงๆไหม ถ้าเข้าใจพุทธจริงๆอ่ะหลักการมันมีอยู่ว่าพฤติกรรมของมหาอุเทนเป็นพฤติกรรมที่อวดตน พยายามฟ้องสังคมว่าฉันเป็นคนดี ไอ้นั้นมันเป็นคนชั่วไอ้นั้นมันเป็นคนไม่ดีไอ้คนนี้เนี่ยไอ้คนขี้ฟ้องแบบนี้เหรอ พระขี้ฟ้องแบบนี้เหรอ ที่มันมีคุณสมบัติที่คุณจะไปชื่นชม นี่คืออาการขี้ฟ้องอ่ะผมถามหน่อย พระในสายตาของ มหาเอ่อมหาหมี กับ ท่าน กับทนาย คุณคิดยังไงอะ คุณคิดยังไงกับพฤติกรรมของมหาอุเทนก่อนคุณไปฟังหมดหรือยัง คุณลองไปฟังซิมหาอุเทนเนี่ย ที่ออกคลิปมาเนี่ยนะครับตลอดเกือบหนึ่งเดือนมาเนี่ยมาเพื่อตอบโต้เบียร์เพื่อตอบโต้เพื่อประณามพระคนอื่นว่าพระคนอื่นไม่ดีอย่างโน้นอย่างนี้ แล้วตัวเองดีอยู่คนเดียว คือผมก็ ผมก็ตลกกับพวกคุณไงแค่นี้เหรอ เซนส์คุณมีอยู่แค่นี้จริงๆเหรอครับ พื้นฐานความรู้ทางธรรมคุณมีอยู่แค่นี้คุณมองไม่ออกเหรอครับว่าการที่พระมหาอุเทนทำอย่างเงี้ยมันทำไม่ถูก คุณไม่ควรที่จะออกมาตอบโต้คุณควรที่จะเอาเวลาไปทำอย่างอื่นด้วยซ้ำไป คุณไม่ต้องไปยึดติดไง คุณไม่ต้องไปสนเลยว่าใครจะว่ายังไงถ้าคุณทำความดีความดีนั้นน่ะจะบอกเองและฆราวาสเขาจะเห็นเอง ไม่ต้องมาดิ้น ไม่ต้องออกมาโต้แย้งและมาเปรียบเทียบมาด้อยค่าคนอื่นสาเหตุที่ทำให้ฆราวาสคนตื่นธรรมหรือกลุ่มประชาชน เขามองภาพลักษณ์ของพระมหาอุเทนไม่ดีเพราะอะไรครับเพราะไปเหยียดคนอื่น เพราะไปด้อยค่าคนอื่นแล้วอวดตัวเองว่าเก่ง อวดตัวเองว่าเหนือกว่าคนอื่น และก็พยายามจะมาแก้ต่างข้างๆคูๆ มาแก้ต่างข้างๆคูๆอย่างพวกผมเนี่ยนะ คุณคิดว่าเซนส์พวกผมเนี่ยมันมีแค่แบบโหไม่รู้อะไรเลยเป็นควายอย่างนั้นเหรอครับ รู้หมดครับรู้อากับกิริยาคุณไปดูคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์สิผมอยากแนะนำให้ทนายอนันต์ชัยไปอ่านคอมเมนต์ มหาหมีไปอ่านคอมเมนต์หรือแม้กระทั่งมหาอุเทนไปอ่านคอมเมนต์ คุณต้องมาตั้งข้อสังเกตแล้วว่าเฮ้ยทำไมเขาว่าเราแบบนี้วะ เราผิดอะไร และสิ่งที่เราทำเนี่ยมันถูกต้องไหมไปพิจารณาตัวเอง ดูก่อนว่าเฮ้ยทำไมสังคมเป็นแบบนี้ สังคมเขาเป็นแบบนี้แสดงว่าสังคมต้องการความจริง สังคมไม่ต้องการฤทธาปาฏิหาริย์เพราะมันผ่าน มันผ่านสิ่งโกหกมาเยอะแล้วและสังคมเขารู้ว่าก็ไอ้ที่มายืนยันเรื่องฤทธาปาฏิหาริย์ของมหาอุเทนนี่แหละมันทำให้อารัชชีมันทำให้พวกเข้าทรง ทรงเจ้าทั้งหลายเนี่ย เอาตรงเนี้ยไปใช้ไปหลอกลวงคนอื่น หรือพระอารัชชีบางรูป เอาไปใช้เพื่อหลอกลวง ฆราวาสเพื่อผลประโยชน์เข้าตัวเองคุณแค่นี้มองไม่ออกเหรอถามหน่อย หลักจิตวิทยาง่ายๆแค่นี้คุณยังไม่มีเหรอ เฮ้ยผมงงมากนะ อย่างน้อยที่สุดคุณจะต้องมีการพิจารณาและความเข้าใจก่อนไม่ว่ามหาหมีไม่ว่าทนายอนันตชัยหรือไม่ว่าพระมหาอุเทนคุณต้องพิจารณาก่อนว่าเฮ้ยตรงนี้มันไป support อะไร ไป support คนที่หากินกับผ้าเหลือง เอาผ้าเหลืองมาอ้างและไปหากิน ถูกไหมสิ่งที่ผมพูด ถ้าคุณไม่พูดเรื่องนี้ไปพูดเรื่องการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบหรือไปพูดเรื่องของ ทำยังไงจะให้ฆราวาสได้มีสติทำไงจะให้ฆราวาส สามารถดำรงชีวิตสามารถมีชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างไม่เดือดร้อนตรงนั้นต่างหากคือหลักของมัน เพราะฉะนั้นถ้าเซนส์คุณมีอยู่แค่เนี้ย ผมมองว่าเสลอนะ มันเสลอ คือบางทีมันดูเหมือนจะฉลาดดูเหมือนจะเก่งแต่การตีความอ่ะมัน เฮ้ยผมผ่านผมผ่านโลกมาก็เยอะนะ ผมก็รู้จักคนมาทุก ทุกแบบทุกรูปแบบ แต่คนที่จะมาชี้นำทางสังคมได้มันต้องมีเซนส์พอ อ่ะผมถามหน่อย ในกรณีการตอบโต้ กับ กับศาสนาอื่นหรือการเปรียบเทียบเนี่ย คุณฟังสิอาจารย์เบียร์เขาสามารถตอบโต้ได้อย่างมีสติ นิ่งด้วยนะ มีสติด้วยนะ จนเขายอม จนเป็นที่รับได้ ทำไมคุณไม่ดูตรงนั้นน่ะ ถ้าให้พระมหาอุเทนไปมหาอุเทนจะตอบอย่างนั้นได้ไหม จะมีเซนส์ขนาดนั้นไหม เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกแม้กระทั่งทนายอนันตชัยหรือมหาหมีลองไปสิครับ ลองไปควบคุมอารมณ์ควบคุมความรู้สึกให้นิ่งให้ได้สิ แบบเขาแบบอาจารย์เบียร์คุณทำได้ไหม อย่างคุณเหรอทำได้แค่แค่คุณไม่พอใจเรื่องเขามีความแย้งกับคุณเรื่องของการสวดมนต์ข้ามปีคุณก็ไปฟาดเขาละ แต่สิ่งที่ผ่านมาอาจารย์เบียร์เขาให้ให้สติกับประชาชนให้สติกับฆราวาสคุณแค่คุณน่าจะมองแค่นั้นแต่อย่าอย่าเล่นเล่เพทุบายอย่าเล่นเพทุบายตรงไหนรู้ไหมเพทุบายของคุณคือผิดหลัก ผิดหลักพระธรรมคำสั่งสอน ผิดหลักพระไตรปิฎกคุณอ้างผิดหลักพระไตรปิฎกทั้งทั้งที่เขาไม่ได้ผิดหลักพระไตรปิฎกเลยการตีความก็ตีความอย่างมีเซนส์ เขาไม่ได้ตีความแบบไร้เซนส์แบบพวกคุณนะ พวกคุณนกแก้วนกขุนทองไง ไม่ได้มีความรู้ทางพระพุทธศาสนาเลยเขาว่ามายังไงก็ว่าไปตามนั้น สวดนู่นสวดนี่เอาล่ะคุณสวดมนต์แล้วคุณมีจิตใจสงบก็เรื่องของคุณ แต่คนที่เขาไม่มีเวลาจะสวดและเขาไม่ต้องการเข้าถึงการสวดเขาต้องการเข้าถึงการใช้ชีวิตแนะนำแนวทางชีวิตเขาต้องการแค่นั้น ผมอยากบอกให้พวกคุณรู้นะ อย่าคิดว่าคนอื่นโง่อย่าคิดว่าคนอื่นไม่รู้ ก็เหมือนมหาอุเทนแหละคิดว่าคนอื่นโง่กว่าตัวเองไง คิดว่าตัวเองฉลาด มาฟ้องสังคมอย่างงู้นอย่างนี้ยิ่งประจานตัวเองยิ่งทำให้เห็นว่าเนี่ยริษยาชัดเจน ไม่พอใจชัดเจนรวมทั้งจะให้ทนายอนันต์ชัยไปฟ้องคนนู้นคนนี้ไปดูพรบคอมนู่นนั่นนี่ด้วย ยิ่งไปกันใหญ่นี่แสดงว่าปล่อยวางไม่เป็น พระอย่างเงี้ย คุณยังจะไปส่งเสริมอีกเหรอ นี่คือการปล่อยวางไม่เป็นนะ คือคือการไม่ละกิเลสยังมีกิเลสยังมีความโกรธแค้น ถ้าเป็นพระสาวกของพระพุทธองค์ปล่อยวางสิ เขาด่า ถ้า มันไม่เป็นจริงมันก็เข้าตัวเขาถูกไหมครับ การปล่อยวางความมีเมตตา ต่อคนอื่นความกรุณาต่อคนอื่น มันย่อมเป็นคุณสมบัติของพระภิกษุที่ดีถูกไหมครับแล้วพระภิกษุที่ไม่ดีคืออะไรกูจะฟ้องไปหมด เพราะมึง มึงพูดผิดมึงพูดผิดจากกูกูตีความแบบนี้มึงไม่ตีความแบบกูมึงต้องผิด และก็เที่ยวปรามาสไปคนอื่นอ่ะผมถามอนันต์ทนายอนันตชัยนะ การที่มหาอุเทนมองว่าคนที่ฟังคนตื่นธรรมเนี่ยเป็นคนหยาบช้า แล้วคุณเปรียบเทียบว่าอาจารย์อาจารย์เบียร์เป็นคนหยาบช้าใช้วาจาพทุสวาทอะไรต่างๆก็แล้วแต่ คนคนนั้นย่อมมีนิสัยเหมือนกัน คนที่ฟังอาจารย์เบียร์มีนิสัยเหมือนกันคือมีนิสัยหยาบช้า แล้วถ้าเกิดฆราวาสอย่างผมไปฟ้องอ่ะ คุณจะให้ให้ทำอย่างนั้นไหมจะเอาไหม จะให้ผมเล่นอย่างนั้นไหม มันมีหลักฐานหมดนะที่มหาอุเทนพูดในการเหยียดคนอื่นในการอะไรคนอื่นเนี่ย ผมก็สามารถฟ้องได้นะผมในฐานะ ที่ ฟังแล้วตีความออกว่าอาจารย์เบียร์เขา เขาสอนอะไรเขาบอกอะไร มันมีมันเราสามารถเคลียร์ได้ครับเราสามารถที่จะกระจ่างได้ว่าเออเฮ้ยสิ่งนี้มันถูกนี่ว่ามันใช่นี่ว่าเราก็เอาตามนั้นแต่มหาอุเทนอะไร ออกมาจะฟ้อง มีฆราวาสที่เขาจะไปฟ้องมหาอุเทนไหม มีใครเขาพูดอย่างผมไหมเขาก็ปล่อยวางขนาดฆราวาสเขายังปล่อยวางได้เลยแต่พระมหาอุเทนปล่อยวางไม่ได้เพราะมันมีความเจ็บแค้นมีความไม่พอใจจึงเกิดการฟ้องเพื่อให้คนอื่นได้รับทุกข์ทั้งทั้งที่พระพระองค์สอนให้พระสงฆ์ช่วยกัน ทำให้ฆราวาสพ้นทุกข์พ้นทุกขเวทนาต่างๆถูกไหมครับนี้กลับกลายมาเป็นจะฟ้อง ผมเลยรู้สึกว่า สำหรับผมนะ มันเป็นสิ่งที่พระไม่ควรที่จะเป็นอย่างนั้นละกิเลสไม่ได้ละอัตตาตัวเองไม่ได้ คุณสมบัติแบบนี้สำหรับผม ผมไม่นับถือและผมไม่โอเคมีพระหลายรูปที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ คนก็ไปนับถือท่าน ท่านก็สอนหลักธรรมไง ท่านสอนหลักธรรมไม่เห็นจะมีปัญหาเลยท่านก็สอนหลักธรรมท่านไม่ได้สอนเรื่องฤทธาปาฏิหาริย์ท่านก็สอนความเป็นจริงให้ประชาชนมีสติเหมือนหลวงพ่อพระพยอมเขาก็ให้มีสติ ก็สอนแบบให้ประชาชนมีสติ คิดเป็นอะไรเป็นหลักการมันอยู่แค่ตรงนี้ แต่คุณไปอะไรกันเนี่ย เพราะความโมโหเพราะความไม่พอใจที่อาจารย์เบียร์เข้าไปสกัด การสวดมนต์ข้ามปีคุณก็เลยฟาดงวงฟาดงามาถึงอาจารย์เบียร์เกิดความไม่พอใจเกิดขึ้นแล้วไป support มหาอุเทน คุณคิดเอาเองได้ครับทั้งมหาหมี ทั้ง ทนายอนันตชัยหรือทนายเปียกเนี่ย คุณคิดเองได้ว่าสิ่งที่ผมพูดมันถูกไหมลองเอาไปพิจารณาดูถ้าคุณเป็นคนพุทธแท้ๆนะ ถ้าคุณยืนยันว่าคุณศึกษาธรรม คุณจะเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดแต่ถ้าเกิดคุณไม่ คุณศึกษาธรรมแค่เปลือกคุณจะไม่เข้าใจในสิ่งที่ผมพูดเลยและคุณจะโกรธมากกว่าและคุณจะโมโหมากกว่า ไปถามมหาหมี ต้องให้สตินะมหาหมีเองก็ต้องมีสตินะว่าหลักการจริงๆเนี่ยมันคืออะไรหลักการของพุทธศาสนาคือความดี การปฏิบัติดีปฏิบัติชอบความบริสุทธิ์ใจหลักความเมตตา ถูกไหมครับสิ่งนี้มันจึงจะทำให้คนสงบได้ให้เรามีสมาธิได้สมาธิเริ่มจากความบริสุทธิ์สมาธิเริ่มจากการสำนึกในสิ่ง ที่เป็นจริงตามของโลกนี้ แล้วเอาสิ่งตรงนั้นน่ะ มาย่อย มาตัดออกไปทีละส่วนทีละส่วนทำให้เราสามารถละกิเลสได้เมื่อเราละกิเลสได้เราจะให้อภัยทุกคนเลย เราจะไม่มีความอาฆาตแค้นเราจะไม่มีความโกรธต่อคนอื่นเลยเราจะเปลี่ยนสภาวะตัวเองทันทีเนี่ยคือการเข้าถึงแล้วไง การเข้าถึงก็คือการละกิเลสละความเป็นอัตตาของเราให้มากที่สุดแล้วค่อยๆให้มันหายหายหายไปเรื่อยๆแล้วมันจะเกิดความบริสุทธิ์ เมื่อเกิดความบริสุทธิ์สังคมมันก็ดีขึ้นไงมันมีการให้อภัยกัน มันมีความกรุณาปราณีต่อกันสังคมมันก็สงบสุขไง มหาหมีฟัง แล้วมหาหมีก็ต้องให้สติกับทนายอนันตชัยนะต้องให้สติอย่างมากและพวกคุณสองคนเนี่ยในฐานะประธานกับรองประธานมูลนิธิของพวกคุณเนี่ยลองคิดว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยถูกไหมลองเอากลับไปคิด ผมไม่ได้อย่างอื่นผมเอาหลักของพระพุทธศาสนามาใช้ และมันก็ได้ผลสำหรับผมและผมเห็นผลของมันไงหลักความเมตตาเราก็ไม่ทุกข์ใจ เมื่อเราเมตตากับคนอื่นเราไม่อาฆาตแค้นเราให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจมันได้ในในความบริสุทธิ์ใจนั้นๆเลยนะ แล้วมันทำให้จิตใจเราดีขึ้นแล้วทำให้จิตใจเราสะอาดขึ้น ผมคิดว่าตรงเนี้ยมันก็เพียงพอสำหรับฆราวาสอย่างผมแล้วนะครับฝากไปด้วย